สวัสดีทุกคน
สวัสดี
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 วันนี้เราจะเล่นแมปอะไรดี
เล่นลางตายไหมล่ะ
ก็ดีนะ งั้นพวกนายตามมานะ
เคร
เค
สนุกมากๆเลย
เมนทำไมตอนเราตายไม่ชุบ ทำไมชุบให้เตอิมะลิ
เราขอโทษนะ
อิมะลิแกแย่งเฟเฟนฉัน
อะไรมิวเราไม่ได้เป็นแฟนเธอ
ก็ฉันเอฟชอบเธอแต่เธอไปชอบอิมะลิ
มิวพูดจาดีๆหน่อย
อย่ามายุ่งนะไอถั่วเขียว
มิว ทำไมเธอเป็นคนแบบแบบนี้
ทำไมล่ะอิมะลิบ้า
มิวเราไม่ได้ชอบเธอและจะเตะเธอออกจากกลุ่ม
ไม่นะเมนยานะ
สนน้ำหน้าอีมิวห้าร้อยห้าสิบห้า มะลิ
อะไรหรอเมน
เป็นแฟนเรานะ เป็นเลยเป็นเลย
เป็นค่ะ